สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HAPPY DIRT DAY นะครับ ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ ก็จุดหมายนะครับที่เราปักหมุดเอาไว้จุดแรกเลยก็คือจะเป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะเพื่อนๆ เราออกเช้าหน่อยนะครับ โดยที่เราเดินทางนะครับเพื่อนๆจากสุทธิสารนะครับ ปักหมุดไว้จุดแรกก็คือเขื่อนศรีนครินทร์นะเพื่อนๆ โดยระยะทางโดยรวมจะประมาณ สองร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็เช้านี้อากาศดีนะเพื่อนๆ มีเมฆครึ้มบ้างนะเพื่อนๆ แดดออกบ้างนะครับ สลับไปมานะเพื่อน ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าเขื่อนศรีนครินทร์แล้วนะเพื่อน ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เงียบสงบนะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็ขี่รถได้ชิลๆเลยนะครับ โดยจุดแรกนั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะแวะขึ้นไปถ่ายรูปที่สันเขื่อนก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ จุดที่เราอยู่ก็ค่อนข้างโล่งนะเพื่อนๆแทบจะไม่มีคนอยู่เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะจอดแวะถ่ายรูปได้นะเพื่อนเดี๋ยวจะเอารูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ บนสันเขื่อนนะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ท้องฟ้าเปิดโล่งนะเพื่อนๆ แล้วก็มีเมฆครึ้มๆสักนิดนึงนะครับ เราสามารถเห็นวิวทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะเห็นวิวเป็นฝั่งที่เป็นเขื่อนนะเพื่อนๆ น้ำก็จะไม่สูงมากนะครับ แล้วก็อีกวิวหนึ่งก็จะเป็นวิวที่เห็นวิวภูเขานะครับ แล้วก็ข้างหน้าเราจะเป็นโรงไฟฟ้านะเพื่อนๆ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมาก็สามารถแวะถ่ายรูปมุมนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าตอนไหนรถเยอะหน่อยนะเพื่อนๆ เจ้าที่เขาก็จะไม่ให้จอดนะครับ เขาก็จะมา ไล่นะเพื่อนๆ ก็ฉะนั้นก็ดูจังหวะดีๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะจอดถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากนะเพื่อน วิวสวยนะครับ เป็นวิวเขื่อน น้ำก็ไม่ขึ้นสูงมากนะครับ น้ำก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นู่นไกลๆนู่นก็จะเป็นคาเฟ่นะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ นี่ของเราสวยนะเพื่อน วิวดีมากนะครับ ถ่ายรูปสวยเลยเพื่อน จอดรถตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม โคตรแจ่มเลยเพื่อน หลังจากเราเสร็จจากตรงนี้นั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อเลยนะครับก็เดี๋ยวจุดหมายต่อไปนั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปที่ ไร่ภูผาคาเฟ่นะเพื่อนๆก็อยู่ใกล้ๆกับตัวเขื่อนเลยนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลนั้นเพื่อนประมาณ สี่จุดเก้า กิโลนะครับ จะเป็นคาเฟ่ที่เห็น บรรยากาศริมเขื่อนเลยนะเพื่อนบรรยากาศสวยงามมากนะครับนั่งชิลด้วยนะเพื่อน หลังจากที่เราขับตรงมาแล้วเพื่อนเดี๋ยวจะมีทางให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นใบพัดปั่นกระแสไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อน ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นตัวเขื่อนนะครับอันนี้เขาก็จะปล่อยน้ำไหลลงมานะครับเพื่อนแล้วก็จะผ่านตัวของ มอเตอร์ไฟฟ้านะเพื่อนๆแล้วก็จะปั่นไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงจุดจุดนี้นะครับที่เรามองเห็นฝั่งขวามันจะเป็นท่อประมาณ ถ้าจำไม่ผิด เคยดูว่าท่อหน้ากว้างประมาณหกเมตรนะเพื่อนๆรัศมีหน้ากว้างประมาณหกเมตรนะครับ นี่จากที่เราขี่เข้ามาแล้วเพื่อนๆก็จะเป็นทาง ที่ต้องขี่ขึ้นเขานะครับตรงนี้ก็จะชันหน่อยนะเพื่อน แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับ สองข้างทางนะเพื่อนก็จะเป็นทิวเขานะครับมีต้นไม้ปกคลุมสลับไปมานะเพื่อนๆ ก็เส้นทางนี้นะครับอ่าเป็นเส้นทางที่สามารถไปยัง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นด้วยนะเพื่อน ตอนที่เรามากินข้าวที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเราก็มาเส้นนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ขี่มาสักพักแล้วนะเพื่อนเราก็มาถึงร้านคาเฟ่แล้วนะครับ ไร่ภูผาคาเฟ่นะเพื่อนๆเราก็มีได้โอกาสได้คุยกับทางพี่เจ้าของร้านนะเพื่อนๆพี่เขาก็เป็นสาย biker เหมือนกันนะครับ พี่เขาขี่เที่ยวรอบโลกเลยนะเพื่อนโคตรเจ๋งเลยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะเพื่อนลมเย็นนะเพื่อนลมพัดตลอดเวลาด้วยนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าที่นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับจะเปิดให้ เช่านะเพื่อนๆก็พี่เขากำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ด้านหน้าเราที่เราเห็นก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงเราสั่งกาแฟมารับประทานก่อนนะเพื่อนๆนี่ให้ดูวิว สักนิดนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราเสร็จจากตรงนี้นะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะเพื่อน
เพื่อน เดี๋ยวต้องหาที่หลบเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเก็บ GoPro ก่อนนะเพื่อน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนตกนะเพื่อนๆสลับไปมานะครับ เราใช้เป็น Media Mod นะเพื่อนๆก็ไม่อยากจะเอาเปียกฝนนะครับเดี๋ยว Media Mod ช็อตนะเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ก็ขอ หยุดการทำคลิปก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงก็คือตอนที่เรากลับรีสอร์ทแล้วนะครับ ก็ระยะทางจากนี่ไปรีสอร์ทนะเพื่อนๆก็ประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลนะเพื่อน นี่อันนี้เราก็ มาถึงรีสอร์ทนะเพื่อนๆรีสอร์ทชื่อว่ารีสอร์ททานสิรินะเพื่อนๆก็อยู่ในตัวเมืองกาญเลยนะครับ ก็บรรยากาศ ร่มรื่นนะเพื่อนๆสถานที่กว้างมากเลยนะครับ แต่เสียดายนิดนึงนะเพื่อนๆเราไม่ได้จองห้องที่เป็น ด้านล่างนะเพื่อนๆถ้าเราจองห้องด้านล่างเราก็จอดรถ ข้างล่างได้นะแต่เราไม่รู้นะเพื่อนๆเราก็เลยไปจองห้องที่เป็นด้านบนแทนนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศห้องด้านบนเลยนะเพื่อน นี่พอเราเปิดเข้ามาก็ ห้องอันดับแรกกันเพื่อนกลิ่นสะอาดนะครับห้องก็สภาพดูเรียบร้อยดีนะเพื่อนกว้างขวางมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราเก็บของให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ
ไปทางขวานะเพื่อน
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
มาถึงจุดนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะเพื่อนๆ ก็อีกแค่นิดเดียวนะครับ คนสัญจรไปมาก็เยอะแยะนะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีจุดที่เป็นร้านคาเฟ่นะเพื่อนๆ คาเฟ่กลางทุ่งนาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คงจะขอตัวไปที่ วัดถ้ำเสือนะเพื่อนๆ เราเคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่เคยทำคลิปสักทีนะเพื่อนๆ ครั้งนี้เราก็ขอทำคลิปหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศบนวัดถ้ำเสือนะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะครับ หาที่จอดก่อนนะเพื่อน ที่กว้างมากนะครับ เยอะแยะมากมายนะจอดตรงไหนก็ได้นะเพื่อน แต่เราก็ต้องเดี๋ยวจะไปจอด ในร่มหน่อยก่อนนะครับ หลังจากที่เราจอดรถเอาไว้นะเพื่อน ก็เดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ อันดับแรกต้องเดินขึ้นบันไดก่อนนะเพื่อน บันไดก็สูงชันนะครับ ไม่ได้กลัวความสูงนะ เหนื่อยนะเพื่อนๆ เดินขึ้นหลายขั้นนะครับ ท้องฟ้าสดใสนะเพื่อนๆ นี่ให้ดูบันไดนะครับที่ต้องเดินขึ้นนะเพื่อนๆ ก็ใครเหนื่อยหอบง่ายก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องรีบมากนะเพื่อนๆ เฮิร์ตหน่อยไม่กี่อึดใจนะครับ พอถึงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากนะเพื่อน มีลมพัดเย็นตลอดเวลานะเพื่อน วันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนช่วงที่เรากลับจากเขื่อนศรีก็ฝนตกนะเพื่อน เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนั่นเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชม ตัววัดนะครับ ว่ามีความสวยงามมากแค่ไหนนั่นเพื่อน
All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
นี่เพื่อนๆให้ชมบรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อเลยนะครับ นี่เพื่อนๆ เส้นทางที่เราจะใช้นะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลนะเพื่อนๆ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ แต่เส้นทางที่เราไปนั้นเพื่อนก็จะเป็นเส้นทางที่เราขับ ลัดเลาะไปตามทุ่งนานะเพื่อนๆ เป็นทางลัดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาทางนี้เนี่ย เราใช้ จี พี เอส มันจะพาเรากลับ ทางเดิมนะครับ ที่เป็นทางหลักนะเพื่อนๆ ก็จุดหมายของเรานะครับ โทมิเอโดะพาร์คนะเพื่อนๆ เป็นธีมญี่ปุ่นเลยนะครับ คาเฟ่ธีมญี่ปุ่นนะครับ เราเคย ดูรีวิวมาหลายครั้งนะเพื่อน แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสมานะครับ ครั้งนี้ก็ลองสักหน่อยนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ เส้นทางที่เราใช้นะครับ นี่ขี่เลาะไปตามทุ่งนาเลยนะครับช่วงนี้ก็ต้นกล้ากำลังโตนะเพื่อนๆ ยังไม่โตมากนะครับ ตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนตุลาก็คงต้นกล้าจะเขียวกว่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาก็มาช่วงที่ต้นกล้ากำลังเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่ามาตอนที่รวงข้าวสุกแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวยนะเพื่อน นี่ถ้าเกิดว่าเรามองไปด้านหน้านะเพื่อนก็จะเห็นวิวที่เป็นวัดถ้ำเสือเลยนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่บนภูเขานะเพื่อนๆ
นี่ก็มุมรถเราเพื่อน ข้างหน้าก็จะมุมเป็นมุมของวัดถ้ำเสือนะครับ สวยไหมเพื่อนๆวิวสวยนะกำลังเขียวเลยนะ ต่อ เราไปหาจุดหมายของเราก่อนนะเพื่อน หาคาเฟ่ก่อนนะครับ อืม
หลังจากที่เรา ถ่ายรูปเสร็จแล้วนั้นเพื่อน เดี๋ยวเราจะ ไปร้านคาเฟ่เลยนั้นเพื่อน ก็ร้าน โทมิเอโดะนะเพื่อน ก็นี่นะเส้นทางที่เราขับขี่แล้วเพื่อนก็เป็นเส้นทาง เป็นเส้นทางลัดนะครับ จริงๆมีถนนทางหลักนะครับ ที่สามารถขี่ไปได้นะเพื่อน ตรงนี้ก็มอไซค์สามารถขี่ได้นะครับ เพราะว่าถมเรียบแล้วนะเพื่อน แล้วก็โรยหิน นิดนึงนะครับ ฝนตกมันก็จะไม่เลอะนะ ส่วนรถยนต์ก็ทางค่อนข้างจะแคบนะครับ ถ้าใครมาก็ระวัง วงเลี้ยวไม่พ้นนะเพื่อนๆ และขี่ตกทุ่งนานะครับ ก็ระวังด้วยนะ ถ้าใครจะใช้ทางลัดนะครับ แต่ก็เป็นทางรถยนต์นั่นแหละเพื่อนเขาก็สามารถขี่เข้ามาได้นะครับ สองข้างทางเขียวชอุ่มนั้นเพื่อน วิวดีมากเลยนะครับ อันนี้เราก็มาถึง สถานที่นะครับเพื่อน โทมิเอโดะนะครับ ข้างในก็จะเป็น คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันนะครับ โดยก่อนเข้าเพื่อนๆเขาก็จะเก็บตังค์หนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่หนึ่งร้อยบาทนี้นะเพื่อนสามารถเอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้นะครับ จะเป็นน้ำปั่นหรืออะไรก็ได้นะเพื่อน ก็เดี๋ยวเราไปชมด้านในเลยนะครับ นี่บรรยากาศด้านในนะเพื่อนๆก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ก็ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็ จะมีซุ้มต่างๆนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะ สั่งอาหารนะครับ สั่งเครื่องดื่มแล้วก็มานั่งพักผ่อนตามจุดต่างๆได้เลยนะครับ สวยมากสวยงามมากเลยนะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรดีนะ สะพานยุงข้าว ด้านหลังไกลๆเราเพื่อนๆก็จะเป็น background เป็นวัดถ้ำเสือนะครับ นี่อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถซื้อของกินมานั่งพักได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไงเราสั่งอาหารก่อนนะครับเพื่อนๆ
Oh.
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าเพื่อนๆ สวัสดีครับ
Baby, you give me midnight. You whip up my